ถัดมาครับ ยังคงเป็นเหรียญนะครับ <coughs> จากหน้ากล่องที่เห็นเลยก็คือ เดี๋ยวให้ซูมไปหนึ่งอ่ะพระพุทธโสธรนะครับ รุ่นย้อนยุคสร้างพระอุโบสถนะครับ จัดสร้างโดย สมาคม ชาวฉะเชิงเทรานะครับ ปี สองห้าสี่ศูนย์ ที่ตัวตลับเนี่ยบอกพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ แต่เหรียญที่ลึกข้างในเนี่ย ด้านหลังผมเห็นเป็นสองห้าสามแปดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปดูข้างในกันดีกว่า อือ เอ้า อ่านะครับ นี่ค่อยๆซูมมาช้าๆ ที่ผมส่องมาเบื้องต้นตอนแรกทางซ้ายมือเนี่ย จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ ทางขวามือเป็นจังหวัดฉะเชิงเทราด้านล่างเป็นปีพศสองห้าสามแปด เดี๋ยวเราลองส่องกันดูชัดๆ เป็นพุทธพระพุทธโสธรนะครับพอดีมีพลาสไอตัวพิมพ์พลาสติก กรอบของเหรียญเนี่ย บังอยู่ เมือง ฉะเชิงเทราพอสองล่าง สองห้าสามแปดนะครับ ตอนแรกนึกว่าเก้า ดูใกล้ๆแล้วเป็นเลขแปดนะฮะ เหรียญประมาณเหรียญเอ่อประมาณเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ประมาณนั้น ด้านหลังนะไปดูด้านหลังกันบ้าง สวยนะฮะ เหรียญค่อนข้างสวย ข้างล่างนั้น ตัวหนังสือเดี๋ยวเราส่องให้ดู วัดโสธรวรารามวรวิหาร นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราไปจบกันที่ด้านหน้า โอเคไหมฮะ สูงนิดนึง โอเคครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า